ก่อนแต่งหน้าก็มาลงสกินแคร์กันก่อนนะทุกคน ก็คือเรามีแบรนด์ใหม่มาแนะนำ ALESE กล่องส้มอันนี้เลย คือหรูหรามาก แบรนด์นี้ก็คือมีคุณศรีริต้าเจนเซ่นเป็น brand ambassador เลย แล้วก็เขามีบำรุงถึง 4 step step แรกก็คือ ALESE Facial Cleansing Gel ตัวนี้เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะ ที่มีฟองแบบเนื้อละเอียดแล้วก็ฟองน้อย หลังล้างเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกแบบไม่แห้งตึง แล้วก็ผิวยังมีความชุ่มชื้น ไม่มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ และสารสกัดหลักของเขาค่ะทุกคนน่าสนใจมากก็คือมี Organic Citrus Tea Tree Oil Crystal Tomato step นี้นอกจากล้างสะอาดแล้ว ผิวไม่แห้งตึงแล้วผิวชุ่มชื้นแล้วก็ยังมีบำรุงในตัวด้วยนะ ช่วยเรื่องรอยแดงรอยดำได้ step ต่อไปลงเป็น ALESE Miracle Booster Serum ตัวนี้เป็นน้ำตบเซรั่มแบบ 2 in 1 ก็คือเป็นทั้งน้ำตบและเซรั่มในขั้นตอนเดียวเลย แนะนำว่าอะไรรู้ไหมเอาไว้ใช้ก่อนที่จะลงเป็น step ครีม เขาจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแบบคูณ 2 ส่วนผสมหลักคือน้ำมันม้า Giga White แพลงก์ตอน พิเทรา มันเป็นอะไรที่แบบบางเบาซึมไว แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็ไม่หนักผิว เขาก็จะช่วยลดริ้วรอยทำให้ผิวกระจ่างใส ลดจุดด่างดำ สร้างคอลลาเจน แล้วก็ฟื้นฟูให้ผิวเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงจ้า step ต่อไป ALESE Premium Horse Oil and Snail White Cream ตัวนี้คือเป็นครีมน้ำมันม้าแบบ all in one ก็คือเป็นได้ทั้ง day cream night cream แล้วก็ sleeping mask เนื้อก็คือไม่มันและก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย มีความยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆนะ เขาวิจัยแล้วก็พัฒนาสูตรให้เหมาะกับผิวคนไทยโดยเฉพาะด้วย แล้วก็ไม่มีสารอันตรายค่ะ ส่วนผสมหลักก็คือน้ำมันม้าเลย เมือกหอยทากแล้วก็ Giga White แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆเนี่ยมากกว่าอีก 22 ชนิดเลย และนำเข้าจากประเทศเกาหลีด้วย ได้รับมาตรฐานจากฝรั่งเศสแล้วว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิก ตัวนี้ทุกคนก็จะช่วยได้ตั้งแต่เรื่องความชุ่มชื้น ช่วยเรื่องริ้วรอย ช่วยเรื่องจุดด่างดำเรื่องความหมองคล้ำ แบบผิวไม่กระชับหรือว่าผิวระคายเคืองอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ step สุดท้ายกันแดดเป็น item ของ ALESE ที่เราชอบที่สุด ALESE Matte and Light Sunscreen Protection Cream SPF 50 บวก PA 4 บวก นอกจากจะกันแดดสูงแล้วตัวนี้ก็คือ Anti Blue Light ก็คือป้องกันแสงสีฟ้า แล้วก็ Anti Pollution ก็คือป้องกันแบบฝุ่น PM 2.5 ได้ เนื้อเขาจะเป็นสีขาวออกขุ่นๆ จะบอกว่าเขาไม่ได้มีสีที่ทำให้หน้าลอยนะทุกคนไม่ต้องกลัว ทาแล้วไม่ทิ้งความมันด้วยนะ แต่ว่ามีความชุ่มชื้นมากเลย แล้วก็ให้ความรู้สึกสบายผิว มีเทคโนโลยี Soft Focus ที่ทำให้เนื้อครีมเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆ ส่วนผสมหลักจากต้นอ่อนทานตะวัน ชาเขียว แล้วก็ดอกดาวเรืองนะ หลังลงตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าผิวมันมีความแบบผ่องขึ้น เพราะว่าเขาช่วยกระจายแสงแล้วก็เบลอรูขุมขนได้ แล้วก็ช่วยทำให้เมคอัพเราอะติดทนด้วย มีที่Watsons EVEANDBOY Lazada Shopee หรือว่าช่องทาง Official ของแบรนด์เลย เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใน description แบบซองเนี่ยจะมีเป็นตัวเซรั่มกับตัวครีม ใครอยากลอง test แบบในปริมาณที่น้อยก่อนก็ไปตำกันได้นะจ๊ะทุกคน